In the clouds, all the gray. I'll stay if you go away. Concrete.
สวัสดีครับ พบกับผมเทิด yourstyle นะฮะในรายการ Speed Vision ซึ่งเป็นรายการที่แนะนำเกี่ยวกับยนตกรรมที่ให้ความรู้และการตกแต่งในหลากหลายสไตล์ให้กับท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางนะฮะทางช่อง 4 Hi Cable TV ทุกวันอังคารและเสาร์เวลา 5 ทุ่มสำหรับวันนี้นะครับผมกำลังอยู่ที่สนามแข่ง GYMKHANA ซึ่งไม่ต้องแปลกใจฮะว่าทำไมรถที่เขาแข่งขันในสนามมีความหลากหลายมาก เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าผู้ที่เอารถเข้ามาแข่ง และตัวนักแข่งเองเขามีไลฟ์สไตล์ยังไง กับการแข่งรถประเภทนี้นะครับ ตามผมมาในช่วง Speed Talk เจอกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะผมกำลังอยู่กับฝูง KE 70นะฮะสวยงามทุกคันเลย แล้วก็ตอนนี้ผมจำเป็นจะต้องให้พี่แจ็คสันมาพูดคุยกับรถในหลากหลายสไตล์ที่พี่เขามีนะครับ เพราะว่าช่วง Speed Talk เนี่ยจำเป็นจะต้องมีคนที่มีความรู้มาอธิบาย เดี๋ยวเชิญครับพี่แจ็คสันสวัสดีครับ หนุ่มหล่อของเราขอกอดหน่อยพี่ไม่ได้เจอกันสักนาน
ครับครับครับ ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อแจ็คสันครับเป็นคนมาเลครับแต่พูดไทยได้นิดหน่อย ถ้าไม่พูดไม่ชัด อย่าหลอกหัวเราะนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรายืนตรงนี้ก่อน
โอเค ครับ
ทำไมพี่แจ็คสันถึงมีความสนใจในการแข่ง GYMKHANA
โอเค gymkhana นี่เป็นมอเตอร์สปอร์ตที่ อยากบอกว่ามอเตอร์สปอร์ตเป็นถูกไหม
ครับ
ราคาก็ไม่ถูกเหมือนกันแต่
ครับ
รถบ้านๆก็ขับได้
ครับ
รถบ้านๆก็แข่งได้
ครับ
รถไปตลาดเหมือนรถแม่ก็ใช้ได้มาแข่ง
รถใช้งานทั่วไปก็ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ฮะ
แล้วไม่เกี่ยวว่าขับรถเป็นขับหน้าขับหลังขับสี่ว่า สามล้อก็ขับได้
แล้วทำไมถึงเลือกรุ่นตระกูล KE70 มาเป็นตัวแข่ง ทำไมถึงเลือกตัวนี้
โอเค K70 นี่เป็นตัวโคโรล่าโตโยต้าโคโรล่า
ครับ ครับ
body เดียวกันกับ AE86 ผม เอาท็อป K70 มาแข่ง
ครับ
GYMKHANA คือ ถูก อย่างเดิมถูก
นะ
แล้ว K70 เข้างานคลาสสิกได้ แล้วเข้างาน drag มีด้วย
ได้ด้วย
แล้วฟลัดไฟก็มีด้วย แล้ว GYMKHANA ก็
ได้ด้วย
ขับได้ใช่ได้ด้วยแล้วงาน
ฮะ
drift ก็มี
อ๋อก็พูดง่ายว่ามันครอบคลุมทุกสนามเลย
ใช่ ทุกอย่างเลยแล้วมันไปโชว์รถออโต้โชว์ใช่ไหม
ครับ
ก็มีเครื่องเสียงก็บางคนเอา K70 ทำ
ก็เลยมองว่า K70 เนี่ยตอบโจทย์เรามากที่สุดเลย
มากที่สุดเลยถูกก็ถูก มันดีที่ให้คุณใหม่ๆมาเล่นแล้ว จับฝีมือ
ครับ
ให้สุกแล้วก็แข่งได้ไง
ครับโอเคงั้นให้พี่ฝากถึงเพื่อนๆที่ดูรายการ Speed Vision หน่อยว่าคนใหม่ๆหรือเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาลองขับหรือลองแข่ง GYMKHANA
ใช่ครับ
เขาจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากไม่ต้องใช้รถแพงรถหรูหรือโมอะไร เชิญพี่แนะนำเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับก็จริงๆรถแบบนี้อ่ะ
ครับ
มันไม่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าจะซื้อรถที่บ้านใช่ไหมก็แพงอยู่แล้วแล้วมันซื้อรถแบบนี้บางคนก็บอกขายเศษเหล็กแล้วรถแบบนี้
ครับ
คือซื้อเศษเหล็กมาเล่นเลย ก็ถูก
ครับ
มันเล่นของเล่นอ่ะ
ฮะ
แล้วจะแต่งนี้ที่นี่ใส่ได้ก็ใส่เลยนี่นะใส่ได้ก็ใส่เลยเหมือนของเล่นอ่ะมันบาร์บี้ดอลแบบนี้จะใส่เสื้ออะไรใส่กระโปรงอะไรแล้วแบบนี้ใส่กางเกงอะไรก็แบบนี้เลย
ฮะ ครับ อืม
คือ ถ้าจะเล่นใช่ไหมมอเตอร์สปอร์ต เอารถแบบนี้ถูกที่สุดแล้วชนก็ไม่กลัวพัง
อืม ครับ
แข็งแรงเลยนี่ ไม่กลัวพัง แล้วคือถ้าเอารถแพงๆมาแข่งใช่ไหมเดี๋ยวชนก็เสียตังค์อีก
<laughs>
เดี๋ยว รถพังใช่ไหมก็
เสียดาย
เสียดายใช่แล้วดีเลยนี่
โอเค ครับ
แล้วคนใหม่ๆใช่ไหม ขับรถแบบนี้ ฟิตแล้วดีที่สุดแล้ว
เอาง่ายๆพี่แจ็คสันอาจจะบอกว่าถ้ามือใหม่
ครับ
มาขับรถเก่าๆที่อาจจะ control ยากกว่ารถใหม่ๆที่มีความพร้อม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าผ่าน GYMKHANA ไปได้ บนท้องถนนคุณสบายแน่ๆ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับ โอเคฮะช่วง Speed Talk ต้องขอขอบคุณพี่แจ็คสันมากๆนะครับที่ให้ความรู้กับเราทั้งเรื่อง GYMKHANA และเรื่องรถ K70
ครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าทักทายกัน
ยินดีครับ ครับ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 
โอเค
บริษัท Improvise Photographer and Editor Service ได้รวบรวมทีมงาน production มืออาชีพที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ด้วยการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ เราพร้อมให้คำปรึกษา ออกแบบ และผลิตผลงานทางด้าน production ที่มีความสร้างสรรค์ แตกต่าง โดดเด่น สะดุดตาและมีคุณภาพให้แก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการนำเสนอหน่วยงานหรือองค์กร การนำเสนอที่แสดงถึงภาพลักษณ์ของระบบการทำงาน การแนะนำสินค้าและโฆษณา การออกแบบสื่อการนำเสนอหรือวิดีโอพรีเซนเทชันที่จะช่วยบันทึกภาพความสุขและความประทับใจความรักของคู่บ่าวสาว สื่อวิดีโอ หนังสั้น โลโก้ สื่อมัลติมีเดียและสื่อในรูปแบบต่างๆ รวมถึงรูปแบบการจัดงานนอกสถานที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ
มีรอบสามหรือเปล่า เอาครับสีแดงดึงได้ก่อนครับชุดมาหนึ่งไว้ครับ โอ้มันสาดแป๊บ
สวัสดีครับ ชื่อรัตการแก้วแท้ ชื่อเล่นชื่อน้ำครับผม รถที่ใช้นะครับเป็น Toyota Starlet EP 82 นะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ 4E FTE ครับ เครื่องยนต์ 1,300 เทอร์โบครับ ส่วนที่แต่งไปบ้างของคันนี้ก็คือใส่คลัตช์ TRD เกียร์ limited นะครับ แล้วก็เบรกหลังเนี่ยจะเป็นแบบ 2 ดรัมเบรก2ดิสเบรกอะครับผม แค่นั้นพอครับ เล่น GYMKHANA ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องเป็นรถที่แต่งมาเยอะๆครับ เครื่องยนต์แค่1,300สามารถเล่นได้ครับผม GYMKHANA หลักๆแล้วก็แข่งเป็นงานอดิเรกนะครับ ไม่ใช่แข่งเป็นงานหลัก มีเวลาว่างก็เล่นสำหรับใช้ให้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยให้เพื่อนฝูง หลายคนครับรู้จักมากขึ้น มีการพบปะสังสรรค์กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการควบคุมรถเนี่ยสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม ในช่วงของการยูเทิร์นการเบรกกระชั้นชิด เราสามารถใช้เบรกมือช่วยได้ครับ หลายคนมองว่ารถต้องแต่ง รถต้องแรง รถบ้านเล่นไม่ได้ อยากให้มาลองดูครับผม แล้วจะติดใจแค่นี้ครับ
ชื่อเล่นชื่อยาครับที่ส่วนมากก็จะเรียกว่าบางยา UZ ครับเป็นรถมิตซูบิชิ L200 กระบะครับเป็นเครื่อง U1 UZ ครับเป็น8สูบได้เพื่อนเยอะได้มิตรภาพเยอะได้ทีมเข้ามาเยอะ
บางยาอยู่ทีมอะไรครับ
ของ GT ครับ GT Radiant ครับเป็นยางสปอนเซอร์
ครับ
การแข่งขัน GYMKHANA เนี่ยครับรถบ้านรถแต่งรถทุกประเภทก็แข่งได้ครับไม่จำเป็นว่าขับหน้าขับหลังมือสมัครเล่นมืออาชีพก็ได้หมดครับ
Hello, my name is Mi Chong from Malaysia. Then now I'm in Thailand, Hat Yai Gymkhana Series, Southern Thailand, round 2, season 2, round 1. My car is made from local Malaysia, Proton Satria they call it, but Mitsubishi Cyborg in Japan. Then I'm using is a twin cam 4G93 Dodge engine. And interior all is original spec. ECU also is original. Engine just a mod a bit with LRZ, full lock. And my wheel is sponsored by GT Radial and also sponsored by F-Tune for suspension, and also Alpha Racing for sponsoring me to come to Thailand and have some race Gymkhana. I love Gymkhana because it's very challenging and it's really released my pressure for my working and hobbies. That's all for my life. Yeah, thank you.
Hi, my name is Sam Young. I'm 23 years old, and today I'm here in Hat Yai for the Southern Gymkhana Racing Round 1. I've driven a S15 here, Nissan Silvia S15, SR20 Turbo. I've been driving this car for about 2 years, and so far I've made it to Bangkok. That's the furthest we have went in Gymkhana. So what is Gymkhana all about? We are looking at basically car control. Whatever you do with the car in the course will affect the timing and the performance of your race. And what does Gymkhana actually do to you? It gives you better confidence in driving, and also to enjoy a sport that is so simple and exciting. So that's all for now. I'm Sam Young again. Thank you so much. สวัสดีครับ
Hello, I am Leona Chin. I'm from Malaysia. I am 29 years old this year. I'm now in Thailand racing for Southern Gymkhana 2015 Racing Series. I'm very happy because I have a powerful S15, Nissan F15, so to drive with Sam Young. And we are from Malaysia, Team Prince Lubricants, Kuras Motorsports, and Spike Motorsports. Thank you to all our sponsors for letting us drive for this, participate in this race. Hopefully, I can win in my category. Thank you.
大家好，我是马克，从马来西亚来。我这台是 Toyota AE86，蛮出名一下。然后我拿来玩 GYMKHANA，我的车跑着原装的 engine，然后有普通改一下，还有Racing Glass，还有等等很多文。
ครับ ผมชื่อบุญชัยไอสุวรรณครับ รถที่ใช้ Mazda Fighter ใช้เครื่อง 4JA1 เป็นเครื่องของ Isuzu ครั้งแรก เปิดอู่ครับ เลยอยากให้อู่ดัง เลยเข้ามาแข่งใน GYMKHANA เนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านมันสนุก พอแข่งแล้วเริ่มได้ที่หนึ่งก็เริ่มชอบเลยนำพรรคพวกทีมงานมาแข่งกันเยอะๆคันนี้ ใช้คลัตช์ เบอร์ลอน ครับแล้วก็เทอร์โบเครื่องลูกสูบ 3,000 จัดเต็มครับในเครื่อง ใช้โบ RB ครับ ให้เยอะครับ ให้มีเพื่อนฝูงเยอะๆประสบการณ์ในขับบนถนนเราจะไม่ประมาทกับรถเพราะว่าพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยรถจะหมุนกลับเลยครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนมือใหม่จะขับ GYMKHANA อย่างน้อยต้องรถต้องมี limited ก่อนแล้วก็ต้องมีเบรกมือ ขับได้ทุกคนครับ ไม่ต้องกลัวมือใหม่ ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายกระทิงเพชรพันธ์ ครับเพราะว่าผมที่ว่าผมเลือกคันนี้เพราะว่าผมมีรถ ใช้อยู่แล้วแล้วอยากจะเอารถมารถเดิมๆเนี่ยครับมาทดสอบสมรรถนะของรถ ว่ารถนี้สมรรถนะของรถเป็นยังไงเพราะเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น E 250เป็นเครื่อง 1,800 แต่ว่ามีเทอร์โบ ครับผมเป็น E 250 คูเป้ ครับบ้านเรา ครับไม่ได้ modify ไม่ได้เลยมันมาเดิมๆจากศูนย์เลย ไอประสบการณ์ในสนามนี่ใช้กับชีวิตจริงได้เยอะเลยครับเพราะเราได้รู้ควบคุม รถ ได้รู้ว่ารถ ไอ มีสมรรถนะเป็นยังไงแล้วก็ได้ควบคุมรถ ใช้เพราะผมก็มาลงสมัครครั้งแรกมือใหม่ ครับผมก็ได้รู้ในการหลักการขับรถครับผมการควบคุมรถครับ
บริษัท Improvise Photographer and Editor Service ได้รวบรวมทีมงาน production มืออาชีพที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ ด้วยการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ เราพร้อมให้คำปรึกษา ออกแบบ และผลิตผลงานทางด้าน production ที่มีความสร้างสรรค์ แตกต่าง โดดเด่น สะดุดตาและมีคุณภาพให้แก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการนำเสนอหน่วยงานหรือองค์กร การนำเสนอที่แสดงถึงภาพลักษณ์ของระบบการทำงาน การแนะนำสินค้าและโฆษณา การออกแบบสื่อการนำเสนอหรือวิดีโอพรีเซนเทชันที่จะช่วยบันทึกภาพความสุขและความประทับใจความรักของคู่บ่าวสาว สื่อวิดีโอ หนังสั้น โลโก้ สื่อมัลติมีเดียและสื่อในรูปแบบต่างๆ รวมถึงรูปแบบการจัดงานนอกสถานที่ในรูปแบบที่คุณต้องการ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ฮะเป็นช่วง Speed History ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดคุยเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของการแข่งขัน GYMKHANA นะฮะแต่ผมไม่สามารถจะมีความรู้ต่อท่านผู้ชมได้ผมจึงเรียนเชิญพี่ชายท่านหนึ่งที่ผมรู้จักกันมาเป็นอย่างดีนะฮะกับพี่เลืองพี่เลืองครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่แนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมนิดนึง
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมเรืองชัยบัวสุขนะครับ
ครับเพราะว่าผมทราบมาว่าพี่เนี่ย เรียกว่าเป็นผู้จัดแล้วกันนะเป็นผู้จัดแข่ง GYMKHANA อยู่บ่อยๆ
ใช่ครับณตอนนี้จริงๆแล้วก็ต้องใช้สรรพนามว่าเป็นผู้จัด
ใช่ไหมฮะ
นะครับใช่ครับ
แล้วก็
เพราะว่าคือก็จัดมาหลายสนามแล้วครับนะฮะ
ทำไมพี่ถึงชอบและหลงไหลกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตแบบ GYMKHANA พี่
เอาแบบสรุปเลยนะครับสรุปแบบสั้นๆก็คือว่าจริงๆแล้วผมอ่ะก็เคยเล่นแล้วเคยขับในการแข่งขัน
ครับ
แต่ผมชอบมอเตอร์คอร์สผมชอบแรลลี่
อ๋อ ครับ
นะครับ GYMKHANA นี่มันเป็นกึ่งในการที่ทุกๆคนสามารถเอื้อมถึงได้
ครับ
จับต้องได้เป็นการคือคนที่รักแนว
ครับ
racing สามารถที่จะเข้ามาในวงการ
ครับ
racing ได้เลย
อ๋อ
โดยเป็นพื้นฐาน
ครับ
นะครับ คือรถที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไป modify อะไรให้มากมาย
ครับ
รถสามัญประจำบ้าน
ครับ
นะเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะ
ครับครับ
ที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถนำมาเล่นได้ก็คือก้าวแรกของการที่เราจะเข้ามาในวงการ
ครับ ครับ
สำหรับคนที่ใจรัก
ครับ
ในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ครับ
และแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ก็อยากจะบอกว่าทุกคนที่รักในวงการมอเตอร์สปอร์ต อยากชอบดูและก็อยากสัมผัส GYMKHANA คือก้าวแรกของท่านการแข่งขันนี่ก็คือการแข่งขันกับเวลาการแข่งขัน GYMKHANA ไม่ได้แข่งขันกับ
คนอื่น
คู่แข่ง นะครับ
แข่งกับตัวเองเลย
ต้องแข่งกับตัวเอง
ครับ
นะครับไม่ได้แข่งขันกับผู้อื่น
ครับ ครับ
แต่ในการจัดรูปแบบอันนี้ก็คือ twin track ของเราเนี่ยก็คือเรามองให้ดูว่าเป็นการแข่งขันบางคนไม่เข้าใจว่า GYMKHANA เนี่ยมันแข่งขันกันยังไง
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่ไหมแข่งขันเรารถแข่งขันมันต้องแข่งขันคู่
ครับ
จริงๆและ GYMKHANA มันมีการแข่งขันหลายรูปแบบ
ครับ
นะครับก็คือแต่หลักสำคัญก็คือทักษะการควบคุมรถ
ครับ
แล้ววิ่งไปตามลายของผู้จัดที่วางไว้คือตามกติกาที่เขากำหนดไว้แค่นั้นเอง ครับ
พี่เลืองพูดได้น่ารักมากเพราะว่า แกอธิบายเนี่ยผมเข้าใจจริงๆนะฮะหนึ่งเลยแข่งกับตัวเองโดยที่เราไม่ต้องแข่งกับเพื่อน
ครับ ใช่ครับ
เราชนะตัวเราเองอาจจะแพ้ในตอนนั้นก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เรายินดีกับเพื่อนเมื่อเพื่อนชนะเพราะเขามีทักษะดีกว่า
ใช่ ใช่ครับ
ก็ต้องยอมรับ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เราได้เราไปใช้บนท้องถนนนะครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็อยากให้พี่ฝากอีกนิดนึงสำหรับ วัยรุ่นแล้วกันที่ยังขับรถอยู่ตามท้องถนนโดยที่อาจจะไม่เหมาะสม จะให้เขาเข้าใจแล้วก็พูดถึงการเข้ามาแข่งในสนามอย่างถูกต้องอ่ะพี่
คืออันนี้นะผมอยากจะกราบเลยนะครับ
<laughs>
จริงๆแล้วนะครับ
ฮะครับ
ผมเนี่ยผมพยายามเนี่ยที่ผมทำอย่างเงี้ยผมทุ่มเทอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมไม่ต้องบอกว่าผมเสียสละนะครับจริงๆแล้วผมใจผมชอบอยู่แล้วผมมีเพื่อนฝูงเยอะนะครับเกี่ยววงการมอเตอร์สปอร์ต
ครับ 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 ครับ
ผมอยากจะให้น้องๆอ่ะมองในแง่ดี
ครับ
อยากจะให้ทุกๆท่านน้องๆทุกๆคนหรือทุกๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเรา
ครับครับ
มองในแง่ภาพให้เป็นบวก
ครับ
เราทำสถานที่ให้เขามีที่ที่เขาอยู่
ครับ
ที่เหมาะสม
ครับ
แล้วพวกเราพวกพี่ๆน้องๆต่างๆมาทำกิจกรรมร่วมกันในที่ที่เหมาะสมดีกว่า
อื
เราอย่าไปทำในสิ่งที่มันให้เขามาสาปแช่งหรือ
ม เป็นอันตราย
เป็นอันตรายพ่อแม่ก็เสียชื่อเสียเสียงแล้วก็ตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆก็
ฮะ ครับ ครับ ครับ
เขาก็ไม่ happy นะฮะเวลาเราทำอะไรทีเนี่ยมันก็เป็นภาพลบหมด
ครับ ครับ
พวกเราผมอยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนนะครับ
ครับ
ไม่ว่า เกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตที่อยู่บนท้องถนนนะครับพยายามช่วยกัน ทำดึงเข้ามาให้มันอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม
ฮะ ครับ
ร่วมมือกันแล้วก็จัดรายการของเราไปสถานที่ที่เหมาะสม
ครับ
มีอะไรมาช่วยเหลือกันบอกข่าวกันมาเราสามารถมาร่วมกันได้หมดไม่ว่าคุณจะแข่งมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าคุณจะแข่ง
ครับ
drift ไม่ว่าคุณจะแข่ง drag
ครับ
หรือว่า gymkhana ใครจะจัดที่ไหนขอให้มาบอกเราจะได้ช่วยกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับดึงกันมาแล้วไปอยู่ที่ที่เหมาะสมผู้ใหญ่ก็จะเห็นดีด้วยเชื่อผมนะครับ
ครับ อื
ผมรับรอง
มครับ
ว่าเป็นไปได้
ฮะ เหมือนอย่างที่พี่เรืองบอกเลยนะฮะทุกอย่างถ้าอยู่ในกฎในระเบียบในสถานที่ที่เหมาะสมและถูกต้องมันจะลดอุบัติเหตุ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีคุณภาพขึ้นด้วยอย่างเช่นการมาแข่ง GYMKHANA ครับพี่ผมต้องขอขอบคุณพี่เรืองมากๆสำหรับ
ครับผม
ช่วง History นะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
เพราะว่าพี่ให้ความรู้กับพวกเราได้เยอะมากและเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่มีแข่งสนามไหนเราจะตามกันไปนะครับ
<laughs> ครับ ครับยินดีครับผม
ครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมสำหรับรายการ Speed Vision ในเทปนี้นะฮะเราก็พูดถึงเรื่องของการแข่ง GYMKHANA กันความรู้ที่ได้นะฮะกับไลฟ์สไตล์ของการแข่งขันกฎกติกามารยาททุกอย่างอัดแน่นอยู่ในช่วง Speed Talk และ Speed History เรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมนะฮะสำหรับท่านผู้ชมติดตามรายการ Speed Vision ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับยนตกรรม ที่ให้ความรู้และไลฟ์สไตล์ในการตกแต่งเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทางช่อง 4 Hi Cable TV นะครับ ทุกวันอังคารและเสาร์เวลา 5 ทุ่มอย่าลืมนะฮะสำหรับเทปต่อไปติดตามชมกับ Speed Vision